สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุด Channel นะครับ เอามาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับก็เป็นวันที่สองเสาร์ที่สองนะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แรมเจ็ดค่ำเดือนสามปีมะโรงนะครับ เอาเป็นจังไดครับ เอฟ ซี งวดว่างหันนะครับ กะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามตาสุดนะครับ กะสิได้รับโชค ไปทุกๆท่านนะครับ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ได้รับโชคจาก น้องแมวเจ้าดำนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้งวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคมนี่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับ กะ วันอังคารเด้อ เอฟ ซี นะครับ วันอังคารสิฮอดนี่แหละนะครับวันอังคารที่ วันอังคารที่ห้านะครับ วันอังคารที่ห้าสิฮอดนี่แหละนะครับ ตาสุดก็ยังสิได้ ขอกับเจ้าดำอีกนะครับ ใกล้แล้วครับเหลืออีกบ่กี่มื้อนะครับ มื้อนี้ก็ วันเสาร์แล้วนะครับมื้อนี้ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะเหลืออีกสองสามมื้อนะครับก็สิฮอดแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับเอา ถ้าผู้ใด เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งในช่องของตาสุดนะครับก็อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะว่า ต่อ งวดต่อไปนี่นะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี่นะครับ ตาสุดว่า ว่าสิลองขอสามตัวตรงๆลองเบิ่งนะครับ สิได้บ่นะครับ สิพยายามนะครับ พยายามเฮ็ดให้ได้นะครับ คือตาสุดว่าสิขอ สามตัวตรงๆจากสามงวดนี่นะครับ เจ้าดำสิให้บ่นะครับยังบ่ทันฮู้นะครับ อ่าคอยติดตามเบิ่งนะครับอันนี้คือตาสุดเว้าไว้ซื่อๆนะครับ ฮอดมื้อก็สิขอลองเบิ่งนะครับฮอดมื้อวันอังคาร ว่าสิได้บ่ได้ก็ได้นะครับ คอยติดตามไปนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับ อ่าสำหรับอ่ามื้อนี้ตาสุดก็ อ่าสิมาเว้าความฝัน วันเสาร์นะครับฝันวันเสาร์ให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ ฝันวันเสาร์ของตาสุดนี่ก็ ก็บ่บ่บ่พลาดนะครับบ่ค่อยพลาดนะครับคือฝันฝันเห็นผู้ใดนี่ ฝันเกี่ยวกับคนผู้ใดนี่ เลขก็สิออกกับอ่ากับผู้นั้นนะครับประจำเลยนะครับทุกงวดเลยนะครับ อ่า จังงวดว่าหันกับฝันเห็นเห็นญาตินะครับ อ่าญาติ ญาติผู้ใหญ่นะครับเพิ่นก็เกิดพศเก้าเจ็ด ก็ออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ฝัน อ่าฝันเห็นหลานนะครับฝันเห็นหลานว่าสิมาอ่าเฮ็ดบ้านให้บ้านให้บ้านใหม่ให้ เขาก็เกิดพศ สามศูนย์นะครับก็ออกศูนย์สาม นะครับ ช่วงนี้นะครับตาสุดรู้สึกว่า ฝัน ฝันแม่นอีหลีนะครับบ่แม่นว่านั่นนะครับบ่แม่นว่าอ่าย่องเจ้าของ คือ มีความรู้สึกว่า ฝันเห็นผู้ใดแล้วนี่ เลขนี่มักจะออกอยู่นำผู้นั้นนะครับ เอาถ้าเบิ่งงวดนี้นะครับนี่ งวดนี้ตาสุดกับฝันวันเสาร์นะครับฝันวันเสาร์ วันเสาร์ที่ ที่สองมีนานะครับอ่าฝันตอน อ่าตอนก่อนที่แจ้งนะครับตอนก่อนที่แจ้งประมาณจัก อ่าตีสองตีสามนี่นะครับ ประมาณตีสามนะครับฝันนะครับ ตีสามสิเข้าหาตีสี่นี่แหละ นะครับมันเป็นมือมันเป็นมือวันเสาร์แล้วนะครับเป็นมือใหม่และเป็นมือของวันเสาร์แล้ว วันเสาร์ที่สองแล้วนะครับ อ่าตาสุดกับฝันว่า อ่า ญาติอ่าผู้เพิ่นเสียไปแล้วนี่นะครับซึ่งเป็นกับเพิ่นก็เป็น อ่า เพิ่นมีศักดิ์เป็นเป็น เป็นลุงนะครับเป็นลุง เพิ่นมีศักดิ์เป็นลุงนะครับเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไป หลายปีแล้วนะครับ ลุงผู้นี้นะครับเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ซึ่งเพิ่นก็เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่นะครับเกิดพศสองพันห้าร้อยสี่ ตายตอนนั้นตาย อายุ อายุห้าสิบปีนะครับตอนเพิ่นตายนะครับอายุห้าสิบปี บัดนี้ทาง อ่าประเพณี ของชาวไทยเฮาเพิ่นก็ให้เพิ่ม เพิ่มอายุให้อีกหนึ่งปีนะครับก็เลยเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดปีนะครับที่เพิ่นช่วงเพิ่นตายนะครับ นี่ล่ะฝันส่ำนั้นแหละนะครับแล้วเพิ่นเพิ่นก็มาหานะครับ ฝันว่าเพิ่นมาหานะครับ เพิ่นมา อ่าช่วงนั้นตาสุด อ่าได้นั่งเบิ่งอ่า นักร้องร้องเพลงอยู่นะครับอ่าเจ้าว่ามีงานอิหยังบุ นักร้องกำลังร้องเพลงอยู่นะครับ บัดนี้ นักร้องผู้นั้นก็เลยร้องเพลงจบลงนะครับร้องเพลงจบลงก็เลยเอาไมค์ เอาไมค์มาวางไว้อ่า มองมองหน้าอัน เครื่องเสียงนะครับ บัดนี้ญาติของตาสุดผู้ผู้ที่ว่าตายไปแล้วนะครับแต่เจ้าว่ายางมาแตาไสนะครับ ก็เลยมาจับไมค์ร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงเก่าๆที่ที่เพิ่นเคยร้องนะครับที่เพิ่นเคยมักร้องนะครับร้องเพลงเก่าบ่แม่นร้องเพลงใหม่ดิ เพราะว่าเรามักเพลงเก่านะครับมักเพลงสมัยเก่า ญาติผู้นี้ลุงผู้นี้นะครับ นั่นแหละครับ การร้องเพลงแล้วบัดนี้ก็ พอร้องเพลงจบแล้วก็คือ คือไปไผไปมันนะครับคือหายไปเลยนะครับตาสุดก็ ก็ของเมียนะครับก็ของเมียขึ้นกับประมาณจัก หาตีสามกว่าๆที่เขาหาตีสี่นี่นะครับก็ฝันส่ำนั้นแหละครับ ก็ฝันเกี่ยวผู้ใดก็ก็ฝันลักษณะ แบบว่าฝันเห็นฝันหยังซื่อๆนี่ก็ ก็ออกนะครับออกอายุ ส่วนมากสิออกออกปีเกิดของเพิ่นนะครับ อายุกับกับบ้านเลขที่นี่บ่บ่ขายออกนะครับอ่าลืมบ้านเลขที่เพิ่นเนาะบ้านเลขที่เพิ่นสี่สี่ นะครับ บ้านเลขที่เพิ่นสี่สี่นะครับ บ้านเลขที่ลุงเพิ่นนะครับ สี่สี่เห็นไหมครับ อ๋อคือสี สีแดงสิ สีผิด บ้านเลขที่สี่สี่ นะครับ เพิ่มบ้านเลขที่ให้กัน บ้านเลขที่ บ้าน โอ้ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่สี่สี่ นะครับ เอานะครับตาสุดสิให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ปีเกิดของเพิ่นอายุของเพิ่นบ้านเลขที่ของเพิ่นนะครับ ตาสุดสิให้เบิ่งนะครับ เอานี่ครับ ให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณานะครับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ นี่ครับห้าห้าเพื่อถูกใจนะครับ ก่อนที่ได้เลข ของเจ้าดำนะครับ เอาเลขฝันวันเสาร์ของตาสุดไปพิจารณาให้กันนะครับ ฝันวันเสาร์สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ลุงเพิ่นเกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่นะครับอายุตอนตายอายุห้าสิบปี เพิ่นก็เลยเพิ่มให้ห้าสิบเอ็ดนะครับบ้านเลขที่นั่นสี่สี่นะครับ บ้านเลขที่ เอา เอฟ ซี นำไปพิจารณาเด้อนะครับ เอานะครับ เอาตาสุดที่ให้ เอฟ ซี อ่าแคปไว้นะครับ แคปไว้เด้อ เอฟ ซี เอานะครับ แคปไว้เพื่อนำไปพิจารณาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอาแคปครับ หนึ่งสองสาม ครับ โอเคนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวข้างนะครับ ทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอให้ เอฟ ซี นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับตาสุดกะ มีเพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้า วันอังคารจังพอกันไหมนะครับ อ่าก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เขามาชมในช่องของตาสุดนี่ จงมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามา ในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิดขอสวัสดีครับ